สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของทางฝั่งจีนนะฮะรวมถึงเรื่องของทางฝั่งสหรัฐรวมถึงเรื่องของทางฝั่งญี่ปุ่นนะฮะหรือว่าหุ้น ที่ทางฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าดัชนีนิเคอินะฮะน่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองมากๆนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า นิเคอิมีส่วนเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับการ pump บิตคอยน์เช่นเดียวกันยังไงคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์นะฮะก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันในช่วงเช้าวันนี้กันหน่อยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ debt ceiling สักนิดนึงกันก่อนแล้วกันนะครับก็จะเริ่มทำการโหวตในวันพุธที่จะถึงนี้แล้วเพื่อนๆนะก็ถือว่าน่าจะคลายความกังวลใจของใครหลายๆคนว่าสหรัฐจะ default หรือเปล่านะครับก็คือไม่ default นั่นแหละนะครับก็จะโหวตกันนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะสิ้นสุดนะผมคิดว่าน่าจะเร็วนี้ไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าคุณคุณโจไบเดนนะครับหรือว่าประธานาธิบดีจะได้เซ็นเมื่อไหร่นะครับสำหรับการขยายเพดานหนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูในช่วงตอนปี สองพันสิบเอ็ด ที่หลายคนก็ต้องย้อนกลับมาในตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะเพราะว่าเป็น case study ล่าสุดนั่นแหละนะครับซึ่งในขณะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับโลกการลงทุนเพื่อนๆก็คือทองคำพัมขึ้นไปค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับประกอบกับเงินเยนก็ค่อนข้างแข็งหรือว่าเงินเนี่ยมองว่าเงินเยนเป็น safe haven นะครับทำไมผมต้องพูดเงินเยนด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องของนิเคอิด้วยนะครับซึ่งมีส่วนที่สำคัญ กับ Bitcoin อยู่ด้วยนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะว่าสิ่งต่างๆที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้จะส่งผลที่ดีต่อ Bitcoin หรือไม่นะครับแล้วก็มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นด้วยนะน่าสนใจมากสำหรับข้อมูลวันนี้ยังไงวันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของ Bitcoin แล้วก็ทองคำแล้วก็หุ้นเทคในณขณะนี้กันบ้างนะครับเพื่อนๆซึ่งหลายคนก็คงจะลุ้นกันอยู่เนาะว่าถ้ามันเป็นเหมือนตอนปี สองพันสิบเอ็ด หมายความว่าทองคำเนี่ยน่าจะพัมหรือไม่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่าว่ากันไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเราดู correlation Bitcoin นะเทียบกับทองคำ กับ เทคนะครับจะสังเกตว่าเทคเนี่ยหรือว่าเส้นสีฟ้าๆเข้มตรงเนี้ยน้ำเงินเข้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร่วงลงไปเรื่อยๆหรือว่าความสัมพันธ์ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเป็นขาลงเพื่อนๆจาก ศูนย์จุดเจ็ด ลงมาตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดสาม ในขณะนี้ลงมาเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่ช่วงไปปลายปีที่แล้วแล้วนะฮะกับการถ้าเราเปรียบเทียบ Bitcoin กับทองคำหรือว่าเส้นสีส้มๆเหลืองๆตรงเนี้ยเนาะจะสังเกตว่ามันค่อนข้างที่จะค่อยๆขึ้น correlation จาก ศูนย์ เท่าไหร่ไม่รู้นะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะขึ้นมาตอนนี้จะเป็น ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับเรียกได้ว่าใกล้ที่จะ cross หรือว่าใกล้ที่จะตัดความสัมพันธ์กับหุ้นเทคแล้วในขณะนี้ สำหรับ Bitcoin นะอ่ะก็น่าจับตามองมากๆนะฮะว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์กับทองคำกับ Bitcoin จะสูงขึ้นจน cross เลยหรือว่าแซงหุ้นเทคได้หรือไม่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในด้านของทางฝั่งจีนกันบ้างนะครับเพื่อนๆก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะในวันที่หนึ่งเดือนหน้านะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนก็จับจ้องกันแหละว่าจะส่งผลที่ดี ต่อคริปโตได้หรือไม่นะครับในวันหนึ่งที่ทางฮ่องกงจะมีการให้ทางรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะเทรดซื้อขายคริปโตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเราดูข้อมูล รูปภาพรูปนี้ก็ถือว่าฮาอยู่พอสมควรนะคือทางจีนเนี่ยแบนบิตคอยตอนนั้นช่วง peak พอดีเลยนะที่ราคา หกหมื่น นะครับตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดือนเมษายนนะครับถ้าใครจำมาได้ในขณะนั้นเนาะราคาร่วงมาจาก หกหมื่น แป๊บเดียวลงมา สามหมื่น เลยเพื่อนๆในในตอนนั้นนะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ทางจีนนะฮะก็ให้ทางฮ่องกงเนี่ยโอเคมีข้อกฎหมายรองรับให้รายย่อยต่างๆสามารถซื้อขายคริปโตได้ในตอนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพื่อนๆนะก็ถือว่าโหดใช้ได้นะฮะไม่รู้ว่าเป็นกลยุทธ์กลเม็ดอะไรของเขาหรือเปล่านะครับที่พอบิตคอยไปดอยอยู่ที่ หกหมื่น เนี่ยทางรัฐบาลก็ไม่ส่งเสริมประมาณว่ากลัวประชาชนติดดอยหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะไม่ทราบนะแต่ในขณะนี้ มีการพัมขึ้นมาหรือว่าดูเหมือนว่าทางจีนหรือว่าทางปักกิ่งจะ support มากๆกับในเรื่องของเว็บสามหรือว่าในเรื่องของโลกคริปโตโดยเฉพาะทางฝั่งของฮ่องกงนะครับก็ไม่รู้ว่าฮ่องกงจะเป็น hub หรือว่าเป็นประตูที่จะนำสภาพคล่องต่างๆหลั่งไหลมายังโลกคริปโต สำหรับทาง mainland หรือว่าทางฝั่งจีนได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องยอมรับว่า มันโอเคมันเป็น narrative เนาะหรือว่าเป็นกระแสเป็น story ที่สำคัญแล้วก็ต้องรอดูว่าเหรียญจีนจะพัมกันหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆหลายคนก็คงคิดแหละว่าเฮ้ยแบบนี้ คนจีนจะพัมเหรียญจีนหรือเปล่าอันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยการ บังคับใช้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่ทางฝั่งฮ่องกงเนี่ยก็คือจะมีการเทรดแค่เหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญนะคือโอเคแหละมันก็มีเยอะนี่แหละแต่หมายถึงว่ามันจะไม่ได้เยอะแบบมี meme coin อะไรแบบนั้นนะถ้าเราดูนะครับจะเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญหลักๆเท่านั้นนะครับหรือว่า requirement ของเขาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเหรียญที่มี index อย่างน้อยสองที่นะครับเพื่อนๆหรือว่าอยู่ในกองต่างๆอย่างน้อยสองที่นะครับก็ถ้าเราดูนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเหรียญใหญ่ทั้งนั้นนั่นแหละนะฮะ Bitcoin Ethereum Litecoin Bitcoin Cash Polkadot Solana Cardano อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นเหรียญที่แบบเป็นยุคเก่าหน่อยนะครับหลายคนถ้าอยู่ในโลกคริปโตมานานก็คงจะคุ้นชื่อ layer หนึ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าคุ้นชื่อ Bitcoin Killer ต่างๆเหล่านี้กันดีนะครับก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเหรียญต่างๆเหล่านี้จะพัมกันได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆถ้าเราดูช่วงหลังๆมานี้จะสังเกตว่า มีเหรียญเหรียญหนึ่งที่ outperform มาแปลกๆเพื่อนๆก็คือ Solana นั่นเองนะครับนะถือว่าโหดใช้ได้นะครับในช่วงห้าวันที่ผ่านมาถ้าเราดูพัมขึ้นมากว่า แปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ Matic พัมขึ้นมา เจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า Bitcoin ขึ้นมา เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า Solana มาแปลกๆอยู่พออยู่พอสมควรนะในณขณะนี้นะครับไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเข้าข่ายหรือว่าทางกฎหมายฮ่องกงเขารองรับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูราคากันอีกทีหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระแสทางฝั่งจีนกันด้วยนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเม็ดเงินต่างๆที่หลายคนก็คิดว่าน่าจะทะลักเข้ามาในวันที่หนึ่งเนี่ยอาจที่จะไม่ได้ทะลักมาในวันนั้นเลยนะแต่ก็โอเคระยะยาวมีโอกาสเนาะแต่หมายถึงว่าวันที่หนึ่งมันคงไม่ใช่ว่าจะทะลักเข้ามาในวันนั้นเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าวันที่หนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและหลายบริษัทก็เริ่มที่จะยื่นในเรื่องของ ข้อกำหนดต่างๆ หรือว่ายื่นในเรื่องของใบอนุญาตต่างๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องรอ คือคงไม่ใช่ว่าแบบ สองสาม วันแล้วลุยเลยอะไรแบบนั้น ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่ง อาจจะสักเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากัน แต่ก็ถือว่าช่วงนี้กระแสมันมาค่อนข้างแรงนะ ยังไงเรามาระวังอาจที่จะเป็น buy the rumor sell the news กันเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมแจ้งเตือนนะ แต่ทั้งนี้นั้นผมอาจจะผิดก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้ผมแค่เตือนด้วยความเป็นห่วงบางทีหลายๆคนอาจจะไปซัดเต็มข้อโลกเต็มแข้งสำหรับเหรียญจีนนะยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของเหรียญต่างๆ อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีเหรียญจีนอะไร ที่จะเข้ามา list ในที่ทาง Hong Kong นะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญระยะหนึ่งต่างๆ อย่างที่เห็น ในนี้นั่นแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะเป็น story ที่น่าสนใจสำหรับการพัมคริปโตหรือว่าบิตคอยหลังจากนี้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันแล้วก็ไปรอดูกันต่ออีกทีนึงนะครับ นั่นก็คือทางฝั่ง Japan นะหลายคนจับจ้องทางฝั่งจีนนะฮะ แต่ถ้าเราดูในขณะนี้สภาพคล่องทางฝั่ง Japan หรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีนัยสำคัญมากกว่าที่อื่นๆในโลกในขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเราจะสังเกตว่านิเคอิกับสภาพคล่องต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้อไปตามๆกันจริงๆนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพคล่องถูกอัดฉีดเข้ามาหุ้นทางฝั่งญี่ปุ่นก็พัมขึ้นไปอย่างที่เห็นหรือว่าล้อกันไปตามๆกันแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ รวมถึงถ้าเราดูในขณะนี้นิเคอิ โอ้โห พีคมากเพื่อนๆ สูงที่สุดในรอบตอนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือว่าประมาณ สามสิบ ปีในขณะนี้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คงเกี่ยวกับในด้านของสภาพคล่องรวมถึง Warren Buffett Effect เพื่อนๆ หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวสารเราจะเห็นข่าวนะฮะว่าคุณปู่หรือว่าทางกองของเขาเนี่ยได้เข้าไปซื้อหุ้นญี่ปุ่นนั่นเองหลายคนหรือว่าชาวต่างชาติ หรือว่า คนที่ตามคุณปู่อยู่เนี่ยก็เลยดูว่าซัดตามกันไปนะครับปาเข้าไปกว่า เจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนเมษายนนะ แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเยอะเข้าไปมากกว่านั้นอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับใน chart month ของนิเคอิจะสังเกตว่ามันพัมขึ้นมาเป็น all time high อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ในขณะนี้นะครับโหใช้ได้นะอย่างที่บอกนะฮะสูงที่สุดตั้งแต่ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือว่าราวๆ สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในขณะนี้อันนี้คือ chart month น่าจะสังเกตว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ของมันนะครับสำหรับตัวนิเคอิเนี่ย cross เรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่เข้มแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin นะฮะโอเค ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Bitcoin จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิเคอิพัมนะครับจะสังเกตว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่ Bitcoin ก็จะพัมไปตามๆกันนะครับถ้าเราดูนะราคา Bitcoin ก็คือเส้นสีส้มๆตรงนี้นะจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิเคอิมีการ cross สำหรับ chart month นะ Bitcoin พัมนะฮะ cross Bitcoin ก็พัมขึ้นไป ก็ต้องรอดูว่าครั้งนี้นิเคอิ cross แล้ว บิตคอยน์จะพัมขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของข้อมูลจากทางคุณครูซนะฮะ จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Nikkei break out หรือว่าทำทรง bullish pattern แล้วก็เบรกไปได้เมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin ขึ้นกระจุยเพื่อนๆ นับตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบ ถ้าเราดูครั้งนี้พัมขึ้นไปปุ๊บ Bitcoin ขึ้น ห้าร้อย เท่านะฮะ ตอนปี สองพันสิบหก เบรกครั้งนี้ Bitcoin ขึ้น หนึ่งร้อย เท่า ตอนปี สองพันสิบเก้า Bitcoin ขึ้น สิบเจ็ด เท่า ตอนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ Bitcoin ขออภัย ตอนนี้ Nikkei หรือว่าดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยเบรกเรียบร้อยแล้ว ในณขณะนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า Bitcoin จะพัมหรือเปล่า นี่ผมคงจะตอบไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องรอดู แต่ถามว่าตอนนี้เบรกแล้วไหมสำหรับชาร์ตมันนะ เบรกแท่งเขียวปัดในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้ที่จะปิดแท่งมันแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าปิดแท่งมันเขียวเต็มแท่งหล่อๆมิดด้ามในณขณะนี้นะครับ อีกหนึ่งชาร์ตนะครับจะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเนาะตั้งแต่ Bitcoin เคยเกิดมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ในชาร์ตอันนี้นะ จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิกเกอิพัมบิตคอยก็พัมเมื่อไหร่ก็ตามที่นิกเกอิลง หรือว่านิ่งๆทรงๆบิตคอยก็นิ่งๆทรงๆนะฮะ เออ ก็ถือว่าน่าสนใจดีไม่น้อยนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ไม่ไม่เคยได้เข้าไปดูในเรื่องของนิกเกอิกับ Bitcoin เลยนะ ส่วนใหญ่จะดูในเรื่องของ ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่า Dixie เนาะ แล้วก็ทางฝั่งจีนนะครับ แต่ไม่อยากรู้ว่า Japan ก็พัม Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ผมไม่รู้ว่า Japan เขาพัมโดยตรงหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ถือว่ามันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นญี่ปุ่นพัม Bitcoin ก็พัมไม่รู้ว่าเป็น แบบนี้หรือเปล่านะฮะนะถึงได้ชื่อว่าซาโตชินากาโมโตะนะครับสำหรับนามแฝงนะฮะนี่ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะแม้ว่าไม่รู้ว่าชื่อที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยมันมันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะครับว่าญี่ปุ่นพัมบิตคอยก็จะพัมตามหรือเปล่านี่ผมกล่าวนะคงไม่เกี่ยวหรอกนะฮะแต่ก็ถือว่าถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตนี่ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบเนาะสำหรับข้อมูลข่าวสารสำหรับทางฝั่งจีน แล้วก็ทางฝั่งญี่ปุ่นไม่อยากที่จะให้มองข้ามกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ หลายคนก็คงจะมองญี่ปุ่นว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเศรษฐกิจมันแบบไม่ค่อยดีเนาะถ้าเราติดตามข่าวสารนะครับแบบ สังคมคนแก่น่าจะไปต่อไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะแต่ที่ไหนได้นะครับเรโดสวนกระแส พอเป็นคนส่วนน้อยปุ๊บพัมเลยเพื่อนๆนะหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมองว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยดีเศรษฐกิจค่อนข้างเฝืดอะไรแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยต่ำเตี้ยและดินมากนะ เออที่ไหนได้นะครับพัมเลยนะฮะก็ต้องเราดูการเบรกในครั้งนี้สำหรับทางฝั่งญี่ปุ่นจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อ Bitcoin นะครับหน้านี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูไปว่ากันในทีหนึ่งเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง มองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับหรือเพื่อนๆไหนนะครับที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK นะครับรวมสูตรเทรด Bitcoin ก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันเอาไว้แล้วนะฮะก็กดเข้าไปกันได้นะครับผมคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับอย่างไรรีบเข้าไปสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ